สบายดีพี่น้อง มื้อนี้สิพามากินหมากส้มเด้อนี่ แคนเบอรี่ นี่คือหมากไฮบ้านเฮานี่ แล้วก็มีแรสเบอร์รี่ นี่ คล้ายหมากมอนบ่หมากหยัง ส้มคักพี่น้อง อื้อ แค่ไขก็น้ำลายแตกแล้ว มื้อนี้ก็ถือไปกินอยู่การเดิมอันตัวนี้ แรสเบอร์รี่นี่ กินกับอันพริกเกลือ สุดยอด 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 มาเฮือนสิมากินกับแจ่ว น้ำปลาหวาน น้ำแจ่วกินหมากนาวของคุณสามี โอ้ เผ็ดคักนี่พี่น้อง สั่วเลย โอ้ สั่วแบบนี้แหละคิดเห็นกินอันหมากข้อบ้านเฮาเนาะ หมากข้อหรือว่าหมากคอแลน หมากคอแลน ฮู้หมากคอแลนบ่พี่น้อง หมากแงวนะ ส้มๆ อู้ อืม สุดยอด เปรี้ยวได้สุดยอด แจ่วกับเผ็ดบาดเนี่ย แคนเบอรี่นี่มันสิดีได้พี่น้องผู้ใดอันนั่นแบบผู้หญิงเฮาอันพกเหี่ยวแม่นหยังมันแบบว่าจั่งใดเดะ พวกแต่เป็นโรคหัวใจแม่นหยังนะ เส้นเลือดตัน เป็นเบาหวาน เส้นเลือดตันแม่นหยัง เขาให้กินน้ำอะอันแคนเบอรี่นะ ถ้าเราบ่กินน้ำเราสิกินหน่วย ค่ะ แครนเบอร์รี่ and แรสเบอร์รี่ เข้ากันเด้อ อืม คิดว่ากินซั่วหมักข้อพี่น้อง เออขนหัวลุก อืม แจ่วกะเผ็ดว่ะ แต่แรสเบอร์รี่นี่บ่ต้องยำเด้อพี่น้อง มัน คือกับเรากินหมากมอนน่ะ ส้มๆอมหวานแบบหมากมอน แต่หมากแครนเบอร์รี่นี่มันสิ คือกับเรากินหมากกะทันส้มเลย ต่างแต่ว่าหมากกะทันส้มอะ เราได้บ้วนใน อันนี้ทางในมันสิ อืม อืม ทางในมันสิคล้ายๆกับอ่า หมาก อืม อิหยัง ส้มหาวมะนาวโห่ รสชาติก็คล้ายๆส้มหาวมะนาวโห่แต่ส้มหาวมะนาวโห่มันสิขม ขมๆส้มๆหวานๆแต่อันนี้คือมีแต่ส้ม แต่เปรี้ยวอมหวาน แล้วก็บ่มีบ่มีเม็ดทางใน เอามันใส่อีก เบิ่งอยากคล้ายกับหมากสตรอเบอรี่เด้อแต่บ่แม่น นี่เขาเอิ้นแรสเบอร์รี่ เบิ่งมันอยากคล้ายกับหมากสตรอเบอรี่ตัวหน่วยน้อย แต่มันบ่ใช่เด้อพี่น้อง มันส้ม นี่ มื้ออื่นบ่ได้ไปงานดอก ก็เลยจะกินส้ม สุดยอดอีหลีพี่น้อง เดี๋ยวเห็นหอดหางธง เดี๋ยวเห็นหอดหางธง แจ่วเผ็ดเผ็ด จะใส่น้อยมันก็บ่นัวจ้า สุดยอดบ่พี่น้อง ส้มเผ็ดแต่แซ่บ ต้องเอาเทื่อละสองหมาก อย่างละหมาก ความส้มสิประมาณกินนั่น มักกะทันแบบส้มๆบ้านเฮาน่ะ หัวขาด ลายแตกบ่พี่น้อง บ่ได้เฮ็ดเอาส้มอีหลีส้มแต่ก็แซ่บอ้ายส้มจนเราบ่ออกคำสุดท้ายพี่น้องเฮ้ยเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อคลิปนี้ก็บ่มีหยังมากินหมักส้มให้พี่น้องป้องปายน้ำลายแตกนำพอมาเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในเด้อพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าคลิปนี้ไว้ก่อนบ๊ายบายพอยากกลับไปซื้อมากินเด้อพี่น้องอยู่ออดี้ถึกถึกโอเคบ๊ายบายจ้า